อะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะกินจะนอนก็ยังต้องเธอ อะไรกดหนึ่งอะไร กดหนึ่งอะไรกันอ่ะ กดด้วย กดหนึ่งอะไร กดหนึ่งอะไร ฝนตกไหม ไม่ตกค่ะ มีผัวแล้ว เดี๋ยว จะรอทุนหัว จนกว่าผัวเธอสิปา ยอมให้คนซาวาสนาแค่มาคอยเฝ้า <laughs> ดึกแล้วเหรอ พี่กวางอะนอนตั้งแต่บ่ายสามจนสี่ห้าสี่โมงเย็นมันก็เลยยังไม่ง่วงหรือเปล่า แล้วพี่มิ้นบ้างไหมรักมากค่ะ อยากมอบเพลงอะไรให้พี่มิ้นฟังแทนการบอกรัก เออ ไม่กล้ามอบตอนนี้ Q&A พรุ่งนี้แพ็คเสื้อเหลือกี่ตัวหนึ่งหนึ่งเอ้ย100 คน ยาวก็ยาว ก็ยังอยู่กันเป็นพันเลยอะ 1,900เลยอะคิดถึงเขาใช่ไหม คิดถึงมากเหรอหืมคิดถึงจริงๆเหรอ นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่มิ้นยังใส่ใจ หนาวอะสิ พี่กวางพูดว่าโสดหน่อย
เขาสะดุ้งเสียงตัวเมื่อกี้
โสดค่ะ เสียงอะไร
เสียงตัวเขาสะดุ้งเมื่อกี้
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย คิดถึงหน่อยเถอะน้องแนนอหย่างวะ สวยด้วยร้องเพลงเพราะด้วย คิดถึงดูคลิปเก่าทุกวัน ได้พบเธอ ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา สบตาเธอ ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป ตื่นแล้วเหรอคะ รักฉันเรียกว่าเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉัน
ปวดฉี่เลย
<laughs> โอ้พี่มิ้นปวดฉี่เลยอ่ะไม่ร้องละ ไม่ร้องละพี่มิ้นปวดฉี่ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอขอเพลงรู้ตัวช้า อยากให้ฟังอ่ะแต่ร้องไม่เป็นอ่ะฟิงผิดเองที่รู้ตัวช้า ที่จริงรักเธอเสมอ เธอเพิ่งรู้ว่าฉันก็ไม่เหลืออะไร ของฟิล์มต้องเพลงนี้ อะไรวะ อะไรวะลืมเลย สายตาหลอกกันไม่ได้ ร้องได้แค่ทีละนิดทีละนิดอะ เพราะ อะไรวะร้อง <laughs> ลืม จีหอย โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือยังเคยจากนั้นสั่งสั่นกันจากว่าได้เวลาเดินหอนหน้าแบบ ดีดทุกวัน ขอเพลงให้ลุงหน่อยไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจ ตัวเอง แล้วเมื่อไรจะบอกตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการ ใช่เธอคนนี้ หรือว่า จะเป็น <laughs> save พี่กวางเลยเหรอถึงขั้น save พี่กวางเลยเหรอ <laughs> ก็บอกว่าร้องเพลงให้ลุงไง ก็ให้ไปแล้ว หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
อะ
มาแล้วพี่มิ้นมาทุกคน
บอกรักคนมีเจ้าของกระดอยอะไร
เป็นแฟนกันไหม ฉันทำใจมานาน ก็อยากให้มั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้นตอบกันมาได้ไหม ตอบสิ เธอเคยบอกว่ารัก เธอฉันเคยบอกโอ้โห ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม ขอแค่บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน ก่อนจะใกล้กัน อยากบอกให้เธอฟัง ว่ารักเธอ ดันเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ ฟิล์มขอเพลงอะไร จีโอ้โหพี่ตายแน่ๆเลยฟิล์มเพลงเนี้ย จีบได้แฟนฉันตายแล้วเข้าไปสบายเลย พี่กวางไปประกวดร้องเพลงเลยนักร้องเสียงเพี้ยนพอได้นักร้องไม่จบเพลงอะได้ พี่ตายคนเดียวนะก็ฟิล์มขออะ พี่มิ้นไม่ฟังร้องให้ ร้องได้เอาร้องได้ใช่ไหม แหมมาเรียกหนูนงหนูนาอะไรฟิล์ม